อ่ะสวัสดีเด็กวีโอนะ วันนี้มีโจทย์ข้อสอบ e-net นะ เรื่องโดเมนกับเรนจ์มาให้ลองคิดสักข้อหนึ่ง อ่าดูนะเขาบอกกำหนดว่าฟังก์ชัน f คือเซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของจำนวนจริง cross จำนวนจริงโดยที่ y เท่ากับเศษหนึ่งส่วน square root ห้าลบ root เก้าลบ x กำลังสอง ฟังก์ชัน g เซตของคู่อันดับ x y เป็นสมาชิกของจำนวนจริง cross จำนวนจริงโดยที่ สอง x y กำลังสองลบ สาม x y เท่ากับ สี่ x บวกหนึ่งคำถามถามว่าจำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ในเซตของ range f ลบโดเมน g มีทั้งหมดกี่จำนวน range f ลบโดเมน g อ่ะมัน ขั้นที่หนึ่งเวลาเธอคิดเธอก็ต้องหาอะไรก่อน หา range f ก่อนใช่ไหม หา range f ก่อน ทีนี้การหา range ปกติเราก็ต้องไปจัด x ในรูปของอะไร
Y
ในรูปของ y อ่ะจาก y เท่ากับหนึ่งส่วน ห้า root ห้าลบด้วย root เก้าลบ x กำลังสอง เราก็ย้ายข้างล่างขึ้นไปได้เลยเนาะ ห้าลบด้วย root เก้าลบ x กำลังสอง ก็จะเท่ากับเศษหนึ่งส่วน y โอเคไหมอ่ะเสร็จแล้วเราก็จะได้ root เก้าลบ x กำลังสองก็คืออะไร ก็คือห้าลบด้วยหนึ่งส่วน y ใช่ไม่ใช่
ใช่
ตัวนี้ก็ควายเลยนะ กลายเป็น ห้า y คูณควาย ห้า y ลบหนึ่งส่วนอะไร ส่วน y โอเคไหมอ่าฝั่งซ้ายติด square root จะได้ว่าอะไร
<coughs> ฝั่งขวามากกว่าเท่ากับศูนย์
เออฝั่งซ้ายติด root ก็จะได้ว่าฝั่งขวาใช่ไหม ห้า y ลบหนึ่ง ส่วนอะไร
ส่วน y
ส่วน y มากกว่าเท่ากับศูนย์ ตัวนี้ก็จะได้อะไรเร็ว เอา y กำลังสองคูณตลอดใช่ไหม
เป็นสองทำไม
อ้าวถ้าเธอเอา y เฉยเธอรู้หรอว่ามันเป็นบวกหรือเปล่าก็ต้องกำลังสองดีมันมากกว่าก็ศูนย์เสมอ เครื่องหมายมันจะเหมือนเดิมใช่ไหมตัวนี้ได้ y ห้า y ลบหนึ่ง มากกว่าเท่ากับศูนย์แต่เธอต้องคอมเมนต์ด้วยว่า อันนี้ y มันอยู่ข้างล่าง y ห้ามเป็นศูนย์ถูกไหม
ถูกต้อง
อ่าแล้วก็เขียนช่วงมา มีศูนย์กับมี เศษหนึ่งส่วนห้า
หนึ่งส่วนห้า
นะ ใส่บวกลบบวกเอาช่วงไหน
ช่วงบวก
ช่วงบวกแบบปิด แต่ตัวนี้เปิดใช่ไหม
ใช่ ได้เลยนานแล้วเรนเอฟแล้ว
หืม
ก็ได้เรนเอฟได้ไหมเนี่ย พี่พี่ครับเชิญครับ เชิญครับพี่ครับเชิญเอาไปข้างนอกครับผม อะไร มันเหนื่อยจังวะเลย ถูกแล้ว
ทีนี้อ่ะดูนะ เขาถามอะไรคำถาม
จำนวนเต็มทั้งหมด
จำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ในเซตนี้ใช่ไหม
ใช่
เอ่อ การหาเรนจ์คือการหาค่าของ y ใช่ไหมที่สอดคล้องกับ ค่าของ y ที่เป็นไปได้ที่มันสอดคล้องกับอันเนี้ย เออ ทีนี้เธอจะเห็นว่าค่าของ y ที่ได้เนี่ยมันจะทำไมเสมอ มันจะทำไมเสมอ y ตรงนี้ข้างบนเป็นหนึ่ง
อ๋อ
ข้างล่างยังไงก็ต้องทำไม
เป็นเป็น เป็นส่วนเสมอ
คือมันยังไงมันก็ต้องเป็นบวกอะ
อ่าเข้าใจแล้ว
เข้าใจป่ะเพราะตัวนี้ค่า y ข้างบนเป็นหนึ่ง
อืมอืมอืม
แต่ข้างล่างเป็นไอ้ก้อนนี้ใช่ไหม ถูกป่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเธอหาแบบนี้นะจะบอกว่าหาแบบนี้ผิดเลย
อ๋อเออเหมือนเคยทำ
เพราะอะไรรู้ป่ะ
ไม่อะไรอ่ะ
เพราะเธอยังไม่ได้พิจารณาค่าโดเมนเลย
เออต้องดูโดเมนก่อนใช่ไหมอืม
ใช่มันต้องดูโดเมนก่อนใช่ไหมหนู
เลย เออเหมือนในแพทย์เลย
เหมือนข้อสอบแพทอะ
เออเออมีข้อหนึ่ง
เออมีแพทปีห้าห้ามันถ้าจำไม่ผิดใช่ไหม
เนี่ยที่แล้ว
คือเด็กเด็กผิดเลยหนูถ้าทำตาม step ปั๊บไม่ได้ดูโดเมนเลยอยู่ดีก็หา range ก่อนเลย
เออใช่รู้แล้ว
แล้วก็จะผิดทันทีแบบเนี้ย อย่างเงี้ยคือผิดเลยนะ อ่ะเพราะฉะนั้นหลักการทำโจทย์เธอต้องหาโดเมนก่อนเนาะมาเอาใหม่ จาก y เท่ากับหนึ่งส่วน
อ่า
ห้าลบด้วย root เก้าลบ x กำลังสองอย่างเงี้ยอ่ะหาโดเมนนี่ง่ายเลยนะ หาโดเมนให้จัด y ในรูป x ใช่ไหม
ใช่
แล้วพิจารณาค่าของ x ที่ทำให้สามารถค่า y ได้
ใช่
y จะหาค่าได้เมื่อตัวส่วนทำไม
อืมไม่เท่ากับศูนย์
ตัวส่วนต้องไม่เท่ากับศูนย์ และยังไม่พอตัวส่วนเนี่ยอยู่ในรูทข้างในรูทตัวนี้ต้องทำไมด้วย
มากกว่าเท่ากับศูนย์
ต้องมากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เธอต้องเอาสองอันนี้มา intersection กันนะอ่าย้ายข้างรูทเก้าลบ x กำลังสอง ตัวนี้ย้ายมานะไม่เท่ากับห้าแล้วก็ไปยกกำลังสองทั้ง
สองข้าง
สองข้าง นะรูทก็จะหลุดตัวนี้ห้า ห้าก็ยี่สิบห้า ย้ายมาเป็น x กำลังสอง ลบสิบหก
ลบสิบหก x กำลังสอง
ใช่ไหมทันไหม
ใช่ x เดียวแล้วก็สี่ ไม่เท่า
x กำลังสองต้องไม่เท่ากับสิบหก
x ไม่เท่ากับสี่
x ก็ต้องไม่เท่ากับสี่กับลบสี่
ใช่
อ่ะต่อไปตัวนี้ข้างในรูทอยู่ในรูทต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์
x กำลังสองเท่ากับ
ก็เอาลบหนึ่งคูณตลอด ลบลบเป็นบวก เป็นลบเก้าใช่ไหมเครื่องหมายต้องเปลี่ยนใช่ไหมเวลาเอาลบไปคูณเนี่ยต้องกลับเครื่องหมายสมการเป็นตรงข้ามศูนย์คูณลบหนึ่งได้ศูนย์ ตรงนี้ก็แยก ตัวประกอบในรูปของผลต่างกำลังสอง นะตัวนี้ก็เขียนเขียนช่วงมาเลย ลบสามกับอะไรกับสามใส่บวกลบบวก
ช่วงลบ
เอาช่วงลบแบบปิด
แบบปิด
ระหว่างนี้นี่มีสี่กับลบสี่อยู่ไหมเนี่ย
ไม่มี
เออมันต้องเอามาตรงนี้มันเชื่อมด้วยคำว่าและคือมันต้องสอดคล้องกันด้วยใช่ไหมเพราะฉะนั้น นะเราก็จะได้โดเมนออกมา โดเมนของฟังก์ชัน f มาก็คือปิดลบสามกับปิด
สาม
ปิดสาม ซึ่งในช่วงนี้มันมีจำนวนเต็มอะไรบ้าง ลบสามลบสองลบหนึ่งศูนย์หนึ่งสองสาม ใช่ไหมใช่ไหมอ่ะคราวนี้เธอมาดูซิว่า แล้วค่าของเลนส์จะเป็นยังไงเนี่ย
อืม ก็สมการเมื่อกี้ครับอาจารย์
เอาง่ายๆนะอย่างสมมติเธอดูค่ามากกับค่าน้อยจบเลย อ่ะค่ามากกับค่าน้อยดูนะดูเลนส์คือค่า y ใช่ไหม
ใช่
เช่นเธอเอาเอ่อ เอาสามกับลบสามไปแทนเนี้ยตรง x ตรงนี้เกิดอะไรขึ้น ลบสามกำลังสองได้เก้า สามกำลังสองก็ได้เก้า เก้าลบเก้าได้อะไร
ได้ศูนย์
ศูนย์รู้ศูนย์ได้อะไร
ศูนย์
ตรงนี้ค่า y ก็คือหนึ่งส่วนห้าลบศูนย์ใช่ไหมก็คือหนึ่งส่วนห้าเลยใช่ไหม
ใช่ ยังไงก็เป็นบวก
เออยังไงก็ตัวนี้ได้หนึ่งส่วนห้า นะอ่ะต่อไปลองศูนย์ที่ได้อะไร
ได้เก้าได้ได้สามสามลบห้าหนึ่งส่วนสอง หนึ่งส่วนสาม
หืม คิดดีๆ
หนึ่งส่วนสอง ก็เอาศูนย์ไปแทนใน x ไง
เอาศูนย์ไปแทนโดเมนไปแทนเพื่อหาค่าเลนส์
เป็นหนึ่งส่วนสอง
ศูนย์ไปแทนตัวนี้รูทเก้าได้อะไรลบศูนย์ได้สาม
สาม
ห้าลบสามได้สองตรงนี้คือหนึ่งส่วนสองใช่ไหมเมื่อกี้ได้หนึ่งส่วนห้าใช่ไหมอันไหนมากไหนน้อย
หนึ่งส่วนสอง
หนึ่งส่วนสองจะมากสุดแต่หนึ่งส่วนห้าจะน้อยสุดใช่ไม่ใช่
ใช่ หนึ่งส่วน
ถ้าไม่เชื่อลองเอาสองไปแทนดูก็ได้
อืม
เอาสองไปแทนตัวนี้ได้ละ
สี่
หนึ่งส่วนห้าลบรูทห้า
รู้สอง ได้รู้สองเอาสองไปแทนอ่ะ
เอาสองไปแทน
จะได้รู้สองไงอ่าลบรู้สอง
สองไปแทน
หนึ่งส่วนห้าลบรู้สอง
ห้าลบรูทสองรูทสองนี่ประมาณหนึ่งจุดสี่
หนึ่งจุดเจ็ดหนึ่งจุดสี่ประมาณหนึ่ง
หนึ่งห้าลบหนึ่งกว่ากว่าก็หนึ่งส่วนสี่หนึ่งส่วนสี่ก็ยังมากกว่าหนึ่งส่วนห้าใช่ไหมมันก็จะอยู่ในบริเวณนี้ใช่ไหม
เป็นบวก ใช่
เข้าใจไหมเนาะอ่ะเห็นบ้านเราได้เลนออกมาแล้ว ทีนี้ หาอะไรต่อ
ก็หาตัวหนึ่งไง
โดเมน G ใช่ป่ะ
ใช่
อ้าวโดเมน G อ๋อ G อยู่นี่ใช่ไหม
ใช่
อ่ะไปหาโดเมนก็จัด y ในรูป x มาสิ อ่าไปหาโดเมน G
เฮ้ย
หาโดเมนก็ต้องจัด y ในรูป x นะ จัด y ในรูป x นะ
เออดึงไว้ออก
นี่ไง สอง x ลบ สาม เอ็กซ์ วาย ลบ สี่ x บวกหนึ่งตัวนี้คือย้ายทั้งก้อนมาแล้วใส่ลบเลย ตัวนี้เธอดูเธอจะเห็นว่า อันนี้อยู่ในรูป ay กำลังสองบวก by บวก c เท่ากับศูนย์ใช่ไหม เราจะหาค่า y ได้ ค่า y จะหาได้จากสูตรอะไร ลบ b บวกลบอะไรสมการกำลังสองอะ
b กำลังสองลบสี่ a c ส่วนสอง a
เออ แบบนี้ถูกไหม เนี่ยถ้าสมการเป็นแบบนี้เธอจะหาค่า y ได้จากสูตรนี้ใช่ไหม ถ้าสมการเป็นแบบนี้เธอจะหาค่า y ได้จากสูตรอะไร ลบอ่ะดูอะไรคือ a ดูดูจากสมการดอกจันนี้อะไรคือ a
สอง x
สอง x อะไรคือ b
สามลบสาม x
อะไรคือ c
สี่ x หนึ่ง
ลบสี่ x บวกหนึ่งใช่ป่ะ
ใช่
ก็คืออะไร ลบ สี่ x ลบสี่นั่นเองใช่ไหมใช่
ใช่
อ่ะเธอแทน y ในรูปนี้ก่อน แทน y ในรูปนี้ก่อน
ก็เป็น
เร็วๆ
ลบสาม x ลบสาม x
y เนี่ยหาได้สูตรนี้แต่ว่าเพื่อความว่องไวอย่างนี้เลย เขียนงี้ y จะหาค่าได้ y ค่า y จะเป็นจำนวนจริงก็ต่อเมื่อข้างในรูทนี้ต้องทำไม
มากกว่าศูนย์
b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ต้องมากกว่าหรือ
เท่ากับศูนย์
เท่ากับศูนย์ใช่ไม่ใช่
ใช่
งั้นเธอก็แทนตัวนี้เลยไวกว่าไม่ต้องแทนสูตรแล้วนะเสียเวลาเนาะ
ใช่
ข้างในรูทเนี่ย b คืออะไร ลบ สาม x กำลังสองลบ สี่ a คือ
สองเอ็ก
สอง เอ็กซ์ c คือลบสี่
สี่
x ลบสี่อ่ะไปแก้อสมการมาเร็วจบแล้วเนี่ย แก้อสมการมา โทรหาเตอร์หน่อยยังเนี่ย
ไอ้แฟงโทรแล้วอ่ะไอ้แฟงไม่มาเลยวะ พวกนี้ไม่งทำตัวก็ดอทอเกียเบื่อ
ตรงนี้กลายเป็น เก้า x กำลังสอง ลบ แปด x ใช่ไหมเนี่ยคูณกับลบ สี่ x ลบสี่ ตัวนี้ได้ละ เก้า x กำลังสองบวก แปด สี่ สามสิบสอง x กำลังสอง ลบคูณลบเป็นบวก สามสิบสอง x ตัวนี้รวมกันได้ สี่สิบเอ็ด ใช่ป่ะ สี่สิบเอ็ด x กำลังสอง บวกกับอะไร
บวกสามสิบสอง x มากกว่าเท่ากับศูนย์ ถูกแล้ว
สี่ เอ ซี
ก็บวกสามสิบสอง x ก็ล่ะ
ลบคูณลบ อืม ดึงตัวร่วมมาเลยได้ x
สี่
สี่สิบเอ็ด x บวกสามสอง
ลบสามสองส่วนสี่สิบเอ็ดโห ทำไปเถอะลองทำไปก่อน
มีลบสามสองส่วนสี่สิบเอ็ดกับอะไร
ศูนย์ ศูนย์ เอาบวก
ใส่บวกลบบวกเอาช่วงไหน
วงเปิด วงปิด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 
ยังไงมันก็หาไม่ได้ดูเลขดิ
โดเมน G โดเมน G
อันเก่ามันเท่าไหร่นะลบสามสิบสองส่วนสี่สิบเอ็ด สี่สิบเอ็ดศูนย์จุดกว่าๆนู่นนะ อันเก่ามันได้เท่าไหร่ หนึ่งส่วนห้าห้าศูนย์จุดสอง
ได้โดเมน G ออกมาก็คือลบ infinity ลบสามสองส่วนสี่สิบเอ็ดปิด union กับ
ศูนย์
ถามว่าเอ่อ x เป็นศูนย์ได้ไหม
อะไรไม่ถูก
โดเมน G เนี่ย
อะไรทำไม
โดเมน G y จะหาค่าได้เมื่อข้างในรูทตรงนี้ต้องมากกว่าเท่ากับศูนย์
ทำไมเป็น
แต่เธอดูตรงนี้จันเจ้าค่า y คืออะไร อ่ะลองแทนดูก็ได้ลบ b ลบลบ สาม x บวกลบรูท b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี นะส่วนสองคูณด้วย a คือ สอง เอ็กซ์
อืม
อย่างเงี้ยดูอย่างเงี้ยไอ้ตัวนี้เขียนไม่พอตัวเนี้ย x จะเป็นศูนย์ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่
เพราะว่าถ้า x เป็นศูนย์เนี่ย
จะผิดลูก
y มันจะศูนย์เนี่ย x ไปอยู่ข้างล่างตัวนี้เห็นปะ
อืม
ตัวส่วนจะเป็นศูนย์ทันทีจริงไหม
ใช่
เนี่ยตรงนี้จึงตรงนี้เป็นศูนย์ไม่ได้จึงต้องเป็นเปิดศูนย์ไป infinity ทีนี้โจทย์ถามอะไร คำถามเลยอ่ะก็คือ
G เลน F ลบ โดเมน
ถามอะไร โจทย์ถามว่าจำนวนเต็มทั้งหมดที่อยู่ในเซตของ range f ลบโดเมน G มีกี่จำนวนใช่ไหมจำนวนสมาชิกทั้งหมดที่อยู่ใน range f ลบโดเมน G มีกี่จำนวน
ผิดแล้วแต่ว่า
เธอดูง่ายๆอย่างนี้นะเธอได้ range f คืออะไร ปิดหนึ่งส่วนห้ากับอะไรหนึ่งส่วนสองใช่ป่ะเธอได้โดเมน G คืออะไรนี่ไง ลบตี้ ลบสาม สองส่วนสี่สิบเอ็ดแล้วก็ union กับเปิดศูนย์ไป infinity จะเห็นว่า range f กับโดเมน G มันเป็นยังไงเนี่ย
หนึ่ง
อันนี้ลบสาม สองส่วนสี่สิบเอ็ดอยู่ตรงนี้นะ
ครับ
ศูนย์อยู่ตรงนี้ เนี่ยอันนี้คือโดเมน G
มันลบกันไม่ได้นะ
นี่คือโดเมน G แต่ เรนจ์ F คือเปิดหนึ่งส่วนห้า กับเปิดหนึ่งส่วนสองอยู่ตรงนี้เอ้ปิดปิดใช่ไหม
อืม
แล้วโจทย์สั่งให้หาอะไร
ลบกันอ่ะ เรน F ลบ D โดเมน G
ถามว่าจำนวนเต็มที่อยู่ในเซตของ เรนจ์ F แต่ไม่อยู่ในโดเมน G มีสมาชิกทั้งหมดกี่ตัวใช่ไหม
อืมซึ่งใน
ก็ที่อยู่ในเรนจ์ F มันก็ไม่อยู่ในโดเมน G อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
ซึ่งเรนจ์ F
ในนี้ไม่มีจำนวนเต็ม
มันมีจำนวนเต็มอยู่ในนี้ไหมเนี่ย
มี
ไม่มีเต็มเลยมีแต่เศษส่วนใช่ไหมเนาะ
ใช่
ฮะตัวนี้ก็เลยตอบศูนย์ใช่ไหมเนาะ
ถูกต้อง
นะข้อนี้ก็เลยตอบศูนย์นะเพราะว่าในเรนจ์ F มันมีแต่เศษส่วนใช่ไหมไม่มีจำนวนเต็มอยู่แล้ว นะข้อนี้ก็เลยตอบข้อที่หนึ่งนั่นเองนะ ตอบข้อที่หนึ่งเลย